เอ่อสวัสดีครับผมกับผมเด็กชายเศรษฐวุฒิ สว่างวันชัยเลขที่สองวันนี้จะมานำเสนอเรื่องวิธีการให้ตัวเองไม่เครียดในช่วงนี้กันนะครับ โดยวิธีของผมก็จะมี สาม วิธีดังต่อไปนี้นะครับ โอเคส่วนวิธีแรกในการที่ทำให้ตัวเองไม่เครียดนะครับ และเป็นวิธีที่หลายคนน่าจะชอบที่สุดเลย นั่นก็คือการเล่นเกมนะครับ โดยหลักๆแล้วผมก็จะมีเกมอยู่ด้วยกันประมาณ สาม เกมนะครับ และมีเกมออนไลน์อยู่เกมหนึ่ง โดยวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่าย ไม่ซับซ้อน และก็เข้าถึงง่ายด้วยครับ ส่วนวิธีที่สองที่ในการลดความ โอเคครับ ส่วนวิอาจจะมีเสียงแมวนิดหน่อยครับ ส่วนวิธีที่สองที่ใช้ในการลดความเครียดนะครับ นั่นก็คือการนอนโดยการนอนก็เป็นวิธีการลดความเครียดที่ได้ผลดีอยู่ในระดับหนึ่งเลย แต่จะต้องใช้เวลามากเพราะร่างกายจะได้พักผ่อนได้นานๆนะครับ ส่วนวิธีที่สามที่จะใช้ในการลดความเครียดได้นั่นก็คือการออกกำลังกายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การออกไปวิ่งและอะไรอื่นๆ โดยเฉพาะตอนเช้าจะจะสามารถวิ่งได้แบบดีที่สุดเพราะมันไม่มีแดดอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสามารถไปวิ่งได้ที่ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังจะไปแล้วนะครับ และนั่นก็คือวิธีที่ทำให้ตัวเองไม่เครียดในแบบของผมนะครับ และตอนนี้คลิปวิดีโอก็จบลงไปแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ